ค่ะ มาบอกสามลาวตอนเช้านะคะ ลาว อ่า ประตูชัย สันติภาพ แล้วก็ประชาชนลาวนะคะ จะมีอยู่สองสูตรนะทุกคน ใครชอบสูตรไหนให้ไปสูตรนั้นนะคะ สูตรหนึ่งกับสูตรที่สองนั่นเองนะคะ มา มาเริ่มที่ประตูชัยเลย ลาว ขออภัยนะที่ลายมือไม่สวยนะ
Fraîche, euh, elle arrive, euh,
ไปสองกับเก้าค่ะ
vraiment,
อืม นะคะ
euh,
เจาะ
euh,
สองหนึ่งนะคะ สองหนึ่งอย่าลืมสองเจ็ดนะ
Ouais,
สองห้า
ouais, je m'enseigne aussi
สองแปดนะคะ ซื้อเก้าสองอย่าลืมซื้อหกสองนะ ชัดไหมคะ เก้าห้า เก้าแปดนะคะ หนึ่งสี่นะทุกคน แล้วก็ใครจะวินสามตัวนะคะ
Ok, allez,
อ่า นี่ก็คือเน้นนะ เน้นนะคะ เราจะมาปากกาเหลืองให้ท้ายคลิปนะ ไปลาวอะไรก่อน ลาว อันนี้ลาวสันติภาพใช่ไหม ถ้าใส่หุ้นจะต้องรู้แน่ๆ อันนี้เรื่องจริงนะ <laughs>
喂，你你好，
นะคะ
喂，你好，
เจาะก็ สี่ศูนย์
呃，那个
สี่สาม
关注那个
สี่เจ็ด นะคะ
说他的客户
ก็หนึ่งเก้านะคะ
的
ห้าหนึ่ง
颜色
ห้าสี่ ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าแปด นะคะ
呃，
แล้วก็สองห้านะ
棕色的，呃，对，
อืม นะคะ อันนี้ก็คือ
在南
ให้วินสามตัว
为什么
นะคะ แล้วก็อันนี้เน้นนะคะ
我再过几个月，我又是从事了
นะคะ นี่คือเน้นนะ เดี๋ยวจะมาปากกาวงวงให้นะคะ ไอ้ไม่ใช่สิ เน้นเน้นคำว่าเน้นให้นะคะ แล้วก็อะไรนะ สุดท้ายก็คือ ประชาชนลาวนะคะ ประชาชนลาว อันนี้สูตรที่หนึ่งนะ นี่สูตรที่หนึ่งนะ
呃，bon，现在
เราแยกสูตรให้เรียบร้อยเลยนะคะ ชอบสูตรไหนให้ไปสูตรนั้นนะคะ
呃
อืม
呃
สองหนึ่ง
八点七到
<laughs>
呃，会议后都会转下来。
สองแปด ศูนย์เก้า สามสอง สามหก
ตะลิงไปไหนอะ
สามเก้า
มันยังไม่เปิดเซเว่นอ่ะซื้อนี่ไปก่อน
สองหกนะคะ
อ๋อน้ำแข็งเหรอ
สองสามศูนย์เก้านะคะ อันนี้ตัวเน้นนะคะเน้นเน้นก็คือ
跟上次
นะนะคะนี่คือสูตรที่หนึ่งนะคะสูตรที่หนึ่งนะ อ่า
现在
ชอบสูตรไหนไปสูตรนั้นนะคะถ้าใครไม่แน่ใจก็ดูไปก่อนนะ นี่คือตัวเน้นนะคะ นะคะ นี่คือสูตรที่หนึ่งนั่นเองนะคะนี่คือสูตรที่หนึ่งนะคะ สูตรที่หนึ่งไปแล้วก็มาสูตรที่สองนะคะ สูตรที่สองของราวประตูชัยเด้อมา อ่าดูสูตรที่หนึ่ง
那呃，
อันนี้คือสูตรที่สองนะลาวประตูชัยนะคะ สูตรที่สองก็คือ หนึ่งสี่นะคะ ฟันหนึ่งนะ หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ดนะคะหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดนะคะ สองเก้าอย่าลืมสองหกนะ นี่นะคะ แล้วก็สี่ก็สี่ศูนย์ สี่สาม สี่เจ็ดนะคะสี่เจ็ด แล้วก็สองห้านะ อ่าแล้วก็
中的呃两个房间，小的的话是呃
นะคะ เน้น
好。
เน้นอะไร เน้นหนึ่งสี่กับสองเก้านั่นเลยนะคะเน้นหนึ่งสี่กับสองเก้านะเน้นหนึ่งสี่กับสองเก้านะคะ อ่าแล้วก็ อ่า ต่อไปก็เป็นลาวสันติภาพนะคะ ลาวสันติภาพก็คือ หนึ่งกับเก้านั่นเองนะคะ ฟันหนึ่งนั่นเองนะคะ ฟันหนึ่งนะ เจาะไปเลยค่ะ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ดนะคะ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ดนะคะ แล้วก็ สี่ห้านะคะ สี่ห้านะ เก้าก็เก้าสอง ซื้อเก้าสองอย่าลืมซื้อหกสองนะทุกคน เก้าห้า เก้าแปดนะคะ แล้วก็สองห้านะคะทุกคน อ่า วินไปเลยก็คือ
แต่พอกิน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 
หนึ่งเก้าสี่ห้าค่ะ
เข้า ไปทำไอ้เขาว่ามออะไรก็ไม่รู้ รักทุกวัน
เน้น เน้นอะไร เน้นหนึ่งเก้า กับสี่ห้านะคะ เน้นหนึ่งเก้ากับสี่ห้านะคะ เน้นหนึ่งเก้ากับสี่ห้า อ่า นี่เลยนะคะ
ฮะ
ฟันหนึ่งเนาะ
ไม่เอาไม่ไปหรอก
หนึ่งสี่กับสองเก้านะคะ ไอ้หนึ่งเก้ากับอะไรสี่ห้าเนาะ อืม นะคะ แล้วก็ มาลาวสุดท้ายของสูตรที่สองนะคะ ลาวสุดท้ายของสูตรที่สองก็คือประชาชนลาวนะคะ ประชาชนลาวนะคะ ประชาชนลาวเอาไว้นี่ก่อนเดี๋ยวแป๊บนึง ประชาชนลาวก็ไป ฟันศูนย์นะคะ ฟันศูนย์นะ ศูนย์สาม ศูนย์หก ศูนย์เก้า สองสาม เก้าสอง อย่าลืมหกสองนะ เก้าห้า เก้าแปดนะคะ ก็สองเก้าห้า เก้าแปด แล้วก็สองห้านะคะ วินสามตัวก็คือศูนย์เก้าสองสามนะคะ วินสามตัวนะ แล้วก็เน้นนะคะ เน้นเลยนะคะ ก็คือสองสาม นี่นะคะ สองสาม แล้วก็ศูนย์เก้านะคะ ทุกคน เห็นไหมนี่เลยนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคนน่าจะเข้าใจเนาะ อ่า อันนี้สูตรที่หนึ่ง สูตรที่สองใช่ไหมนี่สูตรที่หนึ่งนะ สูตรที่หนึ่งก็ประมาณนี้เลยนะคะ และก็นี่ก็คือสูตรที่สองนะคะ อ่ะ ขอให้โชคดีนะคะ สำหรับสามลาวนะคะ นี่ สูตรที่หนึ่งนะคะ พรุ่งนี้นะคะ วันที่แปดนะ นี่อ่ะ อ่ะ ขอให้โชคดีค่ะ